Hollywood Game Night Thailand
คุณลีน่าจังคุณลีน่าจังเดี๋ยวนี้ดูดี
เฮ้ย ลีน่า
ลีน่า
อันนั้นเขาตักพริกป่นใส่ก๋วยเตี๋ยวอยู่ตักพริกป่นใส่ก๋วยเตี๋ยวอยู่ค่ะ
จะเสียดายผู้ชาย
ผู้ชายห่วยห่วย
ผู้ชายห่วย
โบราณมันออกจะโบราณ
โอเค
ประวัติศาสตร์คือฉันไปฉี่แล้วฉันทำแว่นตกในโถจักในโถจัก คำหนึ่งเถอะ คำหนึ่งเถอะ
หมดเวลา
วันนี้พบกับเหล่าตัวตึงแห่งวงการที่ขอมาพังบ้านนายฝรั่งใน Hollywood Game Night Thailand ค้นความสนุกแบบคูณ 2 มาประลองกำลังระหว่างเรานักร้อง AF สุดป่วนปะทะก๊วนตัวตึงของวงการมาเอาใจช่วยพวกเขาทำให้หัวหน้าทีมจากทางบ้านได้รับเงินรางวัลมูลค่าสูงสุดถึง 100,000 บาท วันนี้ทีมไหนจะคว้าเงินแสนกลับบ้านติดตามชมพร้อมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับผู้ชมครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อ้าวตามสบายนั่งลงได้เลยนะครับและขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับพบกับวาไรตี้ที่สุดฮาและแหล่งรวมดาราสุดเฟี้ยวนี่คือ Hollywood Game Night Thailand พบกันทุกวันอาทิตย์นะครับ 6:20 น.ทางช่อง 3 กด 3 HD ของเราเอาไว้นะครับอยู่ประจำเลยและวงนี้ครับไม่เคยเปลี่ยนแปลงดีที่สุดในจักรวาลมาเวลยังต้องยกนิ้วให้นี่คือซีสไมล์
หนูอยากเป่าแซก
มีแซกฝั่งนี้ที่เป็นแซกทำในไทยและมีแซกต่างชาติ
ทำไมต้องเป่าหนูอยากอมแซกอมแซก
เขาใช้เป่า
มันจะเปียกมันจะเปียก
ก็ต้องบอกเลยว่าแซกอาจจะหายากแต่ถ้าทำเป็ดของเราสองคนนี้ผมขายแพ็คคู่วันนี้เจ๊สองคนนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าไม่บอกให้หยุดไม่หยุดกันแน่นอน
ไหนไหนไหนเอ้ย
โอ้ย
รายการนี้ถามจริงๆเถอะคือหนูเพิ่งมาครั้งแรกรายการนี้มันคือรายการห้องนี้คือมันสำหรับมั่วใช่ไหมคะมั่วใช่ไหมคะ
ไม่ เอาไว้เอาพูดคุยกันแล้วเวลามารายการเนี้ยเขาบอกสบายๆไม่ต้อง เป็นตัวเองได้เลยครับป้า
พอหันไปทางอีนี่
อย่าให้เป็นตัวเองมากนะคะเดี๋ยวมันจะออกอะไรไม่ได้เลย
อ่ะวันนี้นะครับรวมคนที่เรียกได้ว่าใจบุญทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
ใจบุญ
ใจบุญค่ะไม่มีผลประโยชน์ไม่ครบค่ะ
ไม่ครบเลยอ้าวสามคนนี้ห่างหายไปนานนะครับขอต้อนรับนะครับคุณบอยคุณซาเน่และคุณปอ
ชอบมาก
ชนะแน่นอน
ตั้งแต่อยู่ต่างประเทศละดูเดอะสตาร์นะพอสามคนที่มานะโอ้โห
AF
เอาเหรอ
ตอนไหนเดอะสตาร์
อ๋อ AF
จะดีอยู่แล้วไอ้บ้าเอ้ย
เขาโมโหจริงนะเนี่ย
รายการเขาไปถึงต่างประเทศโอ้ย
คนยิ่งทักผิดผิดถูกถูก
โทษครับโทษ
คนลืมหมดแล้ว
หัวหน้าทีมของพวกคุณครับขอต้อนรับคุณรีน่าครับ
สวยไหมสวยไหม
ที่สุดครับ
คุณลีน่าจังคุณลีน่าจังเดี๋ยวนี้ดูดี
ลีน่า
อันนั้นเขาตักพริกป่นใส่ก๋วยเตี๋ยวอยู่ตักพริกป่นใส่ก๋วยเตี๋ยวอยู่ค่ะ
แล้วก็อัปเดตเหลือเกิน
ระวังนะนี่เดี๋ยวโดนละเดี๋ยวเตรียมตัวนะ
อ่ะลีน่าครับคุณทำอาชีพอะไรครับ
สวัสดีค่ะรีน่าคารีนาโมลา เป็นนางแบบเลยค่ะแล้วก็เป็นนางงามด้วยค่ะล่าสุดเพิ่งได้ตำแหน่งMiss Fabulous Thailand มานะคะ Northern ค่ะใช่
แม่มีรูปให้ดูกันนะครับมาดูกันนะฮะนี่ Fabulous Thailand นะฮะอันนี้เราจะต้องทำยังไงถึงได้ตำแหน่ง Miss Fabulous
ก็ต้องเป็นคน Fabulous ค่ะ
ต้องเป็นคน Fabulous
ค่ะ
เป็นคนซื้อ
ประกวดค่ะ
ประกวด
ใช่
ต้อง Fabulous นี่มันคือทำอะไรยังไงบ้างตอนที่
ก็เป็นเรียลิตี้ค่ะของพี่ไบรอันตัน
Fabulous Thailand
ฟ้าบุญเลิศ
ฟ้าบุญเลิศนั่นแหละแม่
แต่เขาต้องมีภาษาอังกฤษด้วยไงเป็น Fabulous
ใช่
ฟ้าบุญเลิศ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็น top 10 Miss Universe Thailand 2022 ค่ะ
แล้วลูกทีมพอใจไหมครับนี่คือเราคัด the best มาเลยนะเนี่ย
อย่าคาดหวังกับหนูนะคะ
พวกเราต้องพูด
เราบอกไป
ก็ไม่ต้องคาดหวังพี่เหมือนกันก็ไม่ต้องคาดหวังพี่เหมือนกัน100,000 บาทถ้าได้ไปเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปต่อยอดค่ะ
ต่อยอด
ใช่ก็จะไปทำธุรกิจเสื้อผ้าเพราะว่าเรียนแฟชั่นดีไซน์ม.รังสิตมา
โทษนะเคยมีไหมในรายการที่แขกมาบอกได้แสนด้วยเอาไปกินคือผู้ชาย ใช้ชีวิตแบบความสุข
ไปเที่ยวมาโฮ อะไรเงี้ยไปเปรย์ผู้ชาย
เอาใหม่เอาใหม่
เอาตรงๆนะ ซื้อหวย
โอ้ซื้อหวย ต่อยอด
ต่อยอดนั่นแหละ
ซื้อหวย
สลากกินแบ่งรัฐบาล
อ่ะ เชิญครับนั่งได้เลยนะครับลูกทีมคุณแฮปปี้แล้ว
ลีน่า
เขาบอกว่าอย่าคาดหวังซึ่งกันและกันแต่เขาจะใส่เต็มวันนี้แฮปปี้น้องลูกตือมา น้องลูกตือเนี่ยนะครับเป็นที่แบบว่า
วันนี้เป็นวันแรกครั้งแรกในชีวิต
มาครั้งแรกเลยนะครับเป็นเจ้าแม่ organize เบอร์หนึ่งของประเทศของเรานะครับคราวนี้เราจะเอาอะไรไปสู้กับฝั่งนู้นฝั่งนู้นเนี่ยเขาเก่งเรื่องเพลงเรื่องอะไรอยู่แล้วเราจะเอาอะไรสู้
เราคิดว่าเรามีสมอง
ก็ดีแล้ว
แต่วันนี้ลืมเอาสมองมาจากบ้านลืมเอาสมองมาจากบ้าน
ตั้งแต่หัวหน้าทีมมานั่งอยู่ตรงนี้นะอาการฝั่งนี้กระวนกระวายเหมือนเข้าทางตลอดเลยแบบหน้าตาดีไงขอต้อนรับคุณเอิร์ธครับ
สวัสดีครับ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 
เอิร์ธทำอาชีพอะไรครับ
เป็นนักแสดงอิสระครับผม
อิสระนี่หมายความว่าไม่ได้ฟังใครเลยอยากเล่นอะไรก็เล่นเลย
ไม่ใช่ไม่มีสังกัดค่ะ
โอ้ยไหนฝรั่งใช่ครับ
ไม่มีสังกัด
ฮะ
ก็เล่นไปทั่วเลยครับผม
ไม่มีสังกัด
อะไรนะ
ไม่มีสังกัด
ไม่มีสังกัด
ไม่มีสังกัดเรามาดูรูปกันนะครับของคุณเอิร์ธนะฮะนี่ดู
โอ้ย
นี่
คนไหนนะ
คนใส่หมวก
คนถือกล้องอะครับ
คนถือกล้องนะ
คนถือกล้อง
นี่นะฮะคุณเอิร์ธก็เป็นตากล้อง
คุณเอิร์ธเป็นตากล้อง
แล้วมันก็อยู่นี่
เห็นไหมล่ะ
อันนี้เรื่องอะไรยังไงเนี่ยตอนที่ถ่ายอยู่
อันนี้เป็นเรื่องราชาวิหกครับเป็นซีรีส์วายครับ
เป็นซีรีส์วาย
ลองเล่นซีรีส์วายกับเราได้ไหม
สักเรื่องไหมครับ
ไม่เขาจะเล่นกับคนรุ่นพ่อเลยเหรอเขาจะเล่นกับคนรุ่นพ่อเลยเหรอ คนละรุ่นกันเปล่า
มันเป็นแนวใหม่เข้าใจบ้า
นี่พูดกับใครเขาเป็นแขกรับเชิญนะคะ
อันนี้
พูดกับแหละ
และอันเนี้ย
คู่ผมครับ
คู่ของคุณอันนี้คือ
อุ้ย
คู่จิ้นคุณเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
100,000 บาทถ้าได้ไปเอิร์ธเอาไปทำอะไรครับ
ซื้อเตารีดให้แม่ครับซื้อเตารีดให้แม่ครับ
ให้แม่เลยหมดเลย
ครับ
เป็นลูกกตัญญูเนาะได้มา100,000เอาเตารีดให้แม่อันหนึ่ง
เตารีด 3,000
เตารีด 3,000 ที่เหลือเก็บไว้ใช้
ที่เหลืออยู่เอาไปใช้ให้หมดเลย
97,000เก็บไว้ใช้
ขอให้คุณโชคดีอ่ะนั่งไปเลยเราเริ่มกันเลยครับเกมแรกของเรานะครับพวกคุณต้องจำและก็แยกหน้าตาของเหล่าดาราเพื่อนซุปตาในวงการของเราให้ดีระวังจะงงนะครับนี่คือเกมซุปตาหน้าสลับ วิธีการเนี่ยผมจะให้ดูตัวอย่างนะฮะ ชื่อเล่นก็ไม่ต้องเหมือนกัน
จ้ะ
มีตัวอย่างสองคนนี้คือใครเรารู้จักกันดีพร้อมแล้วภาพมา
พี่พี่ยิ่งยง
อะไรวะ พี่มนต์สิทธิ์
มนต์สิทธิ์
กับ
เบลล่า
เฮ้ยดูออกได้ไงอะ
มนต์สิทธิ์กับเบลล่าใช่ไหม ใช่ ไอ้ฝั่งนี้ตอบได้ฝั่งนี้ยังงงอยู่เลย
อย่าว่าแต่งงหน้าเลยค่ะกติกายังงงอยู่เลยค่ะตอนนี้
เนี่ยเราเอาสองคนเนี่ยนะสลับหน้ากันปุ๊บพอเฉลยเราจะเห็นแบบนี้ครับเฉลยออกมาปุ๊บคุณจะจำได้แล้ว นี่เบลล่านี่พี่มนต์สิทธิ์
เอาคนนอกวงการไม่ได้เหรอคนในวงการบางคนเขาเปลี่ยนหน้าทุกเดือนเปลี่ยนหน้าทุกเดือนเลยนะเราก็แบบ
หมายถึงใครอ่ะ
ไม่
ไม่ใช่หมายถึงใครล่ะ
เอาไม่
หมายถึงใคร
อย่าร้อนตัว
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 อย่า
โอ้ยเขายังไม่ได้พูดชื่อ
อ่ะเพราะฉะนั้นเราเริ่มคู่แรกกันเลยนะครับคุณ rusameekae กับคุณบอยครับ
เฮ้ย
สู้เขา
ไม้มา
หา
พี่ไม้มา
ไม่ต้องมาจะมาท้าชกเธอแพ้ค่ะตอนเธอต่อยนะ ฉันชนะ
พร้อมนะครับ
พร้อมฮะ
พร้อม
มา ผมคุณทั้งสองคือสองท่านนี้ใครกับใครรู้แล้วกดแล้วครับคุณ rusameekae กดก่อนครับ
ดีเจต้นหอมกับยายป๋อมแปม
ดีเจต้นหอมกับดีเจป๋อมแปมใช่ไหมกรรมการ
ใช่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 
ใช่ เฉลยออกมาเป็นอย่างนี้
ไวมากอ่ะ
บอยมากอ๋อ
ไวมากอ่ะ
ไวมากได้คะแนนไปก่อน
ใช่
ไง
ไม่เกี่ยวหรอกอันนั้นก็เพื่อนเขาเห็นไหมบางทีคนมันจะชนะไม่ใช่แค่มวย
พร้อมนะซานี้ต่อเลยครับกับน้องลูกตือเจอกัน
โซโซซานี้โซโซ
ไม่พี่ก็ใจตรงกันเลย
เดี๋ยวถ้าพูดมากตักพริกใส่เลยนะ
เฮ้ย
โดนทั้งรายการ
ทั้งรายการ
สองคนนี้คุณรู้จักดีด้วยถ้ารู้ว่าเป็นใครกดเลยครับพร้อมแล้วอย่าเพิ่งกดดิกดเขากดก่อน
พี่ลูกเกดเมธานีแล้วก็
ไม่จะพูดลูกเกดอ่ะ
ไม่ทัน
ไม่ไฟคุณไม่ขึ้น
เขาก่อนไฟเราไม่ขึ้น
นี่ไฟเขาขึ้น
พี่ลูกเกดเมธานีกับพี่นีโน่ค่ะ
เย้ yes yes
ใช่ไหมกรรมการ
ใช่
ถูก
เย้ฝั่งนี้ได้คะแนนกลับที่ครับ
ไม่ต้องเสียใจ
น้องลูกตือกดเร็วไป
เดี๋ยวให้เล่นเกมใหม่เดี๋ยวให้เล่นเกมซุปตาหน้าแก่ซุปตาหน้าแก่
บอกแล้ว
หน้าสลับหน้าอะไรนะ
หน้าสลับ
หน้าสลับ
คู่ต่อไปเจอกันครับคุณก๊อตจิและคุณปอเจ็บหลัง
กดไปก่อน
กดไปก่อน
อุ้
ยยากอ่ะ
ยัง
ภาพมาแล้วกดได้เลยนะครับสองคนนี้คือใครภาพมา
โอ้ย
กดแล้วก๊อตจิกดก่อน
อุ้ยปิงปองกับว้ายใครวะ
พี่เบิร์ดเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องพูด
ปิงปองกับ
นก
ใครวะคนนี้เชฟป้อม
หมดเวลา
ใคร เอาเหรอ
คุณปอใครครับ
ปิงปองกับพี่เบิร์ดธงชัยครับ
ปิงปองกับพี่เบิร์ดธงชัยใช่ไหม
พี่เบิร์ดโคตรชัดอ่ะ
ใช่
ไม่แต่หนูว่ามันต้องออกมาดูไกลๆ
เขี้ยวไงเขี้ยว
เขี้ยวตรงนี้ใช่ไหม คิดว่าใช่แน่นอนเฉลยออกมาเป็นอย่างนี้
นั่นไงเมื่อก่อนจะไม่อยู่เธอเที่ยวไทยตึกแกรมมี่กูว่าแล้วล่ะไม่ใช่แล้วล่ะ
ฝั่งนี้ได้
เข้าตึกไม่ได้แล้วล่ะอีพี่กรเข้าตึกไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
หัวหน้าทีมเจอกันบ้างครับคุณเอิร์ธคุณลีน่าครับเชิญ
สู้ลีน่า
ไม่เป็นไรเลยค่ะเอาเลยค่ะเต็มที่
กดไปก่อน
สองคนนี้คือใคร ภาพมา กดแล้วครับลีน่ากด
กันนภัทรกับนายค่ะ
กันนภัทรกับนายครับใช่ไหมครับกรรมการ
ใช่
ใช่ ออกมาอันนี้เห็นชัดมากเฉลยออกมาแล้วยิ่งชัดเข้าไปใหญ่เลยนะครับฝั่งนี้คะแนนนำแล้วนะ หลังจากนี้ไปอีก2ข้อที่เหลืออยู่เราให้หัวหน้าทีมเลือกตัวจี๊ดส่งขึ้นมาปะทะกันทีละคู่ครับคู่แรกเป็นใครครับฝั่งนี้ลีน่าจะส่งใครครับใน3คนนี้
ได้เดี๋ยวพี่นี้ก็ได้พี่นี้ได้หมดเลย
สู้กับป้าตือป้าตือเก่งสุด
ต้องให้เขาเลือกป่ะฝั่งนู้น
ฝั่งนี้เลือกเอิร์ธเลือกใครอันนี้เอิร์ธเลือกคุณ rusameekae ฝั่งนี้เลือก
พี่สานิ
สานิเชิญครับทั้งสองคน มาดูกันพร้อมนะครับสองคนนี้ คือใครคุณรู้จักดีภาพมา กดแล้วครับอาสานิติดก่อน
พี่ป๊อปปองกูลกับพี่อ๊อฟปองศักดิ์
ป๊อปปองกูลกับอ๊อฟปองศักดิ์ใช่ไหมครับกรรมการ
ถั่วต้วง
ถูกต้อง ฝั่งนี้ได้คะแนนครับ
ไวมากอ่ะ
ตัวจี๊ดคู่สุดท้ายห้ามซ้ำเดิม ตอนนี้ซานี้ออกไม่ได้แล้วเหลือแค่ปอกับคุณบอยครับเลือกใครครับ
เลือกเลยได้หมด
ให้ไปแก้ตัวสงสาร
ให้พี่บอยไปแก้ตัว
เอาจริงไหมเนี่ยเอาดิ
มาคุณบอยมาฝั่งนี้เลือกใครครับ
เลือกปอไปเลยเลือกปอไป
เอาลูกตือมาฝั่งนี้ต้องเลือกฝั่งนี้
เหลือไปแก้ตัว
ลูกตือ
ไปแก้ตัว
แก้ตัว
คุณลูกตือครับมา
คุณขอดูปากหน่อยค่ะ หนังเขาติดมาหนังเขาติดมาเอาคืนเข้าไปค่ะ
พร้อมนะครับ
ตักพริกใส่นะ
เป็น topic แหละ
ตอนนี้เป็นแฮชแท็กใหม่โดนไลฟ์
ภาพมาแล้วรู้แล้วกดนะพร้อมภาพมา อุ้ยอันนี้ทุบอย่างแรงอันนี้ใช้นิ้วกึก ฝั่งนี้ขึ้นก่อนครับคุณบอยครับ
พี่เอ๋ภรรยาพี่ป๋อฮะ
พี่เอ๋
ใช่ปะวะ กับหูแม่สิริพรนำไพพงศ์ กับ โอ้ยรู้ละเฮ้ยใครวะเฮ้ยใครวะ
ตอบเลย
สองคนคือใคร
เฮ้ยเดินมาทำไม ไอไปไกล
เขาไอ
ไอไปข้างหูเลย
เขาไอ
สิริพรสิริพรอำไพพงศ์
โอเคอ้าว
ตอบว่าใครป้าตือ
สิริพรอำไพพงศ์กับพี่ตั๊ก
ตั๊กไหน
ตั๊กไหน
สิริพร
สิริพรอะไร
สิริพร
สิริพรอะไร
เมียพี่นุ้ย
ไม่นามสกุลต้องมา
ไปเลย ไปเลย
อย่าแกล้งน้องตือ
ขึ้นง่าย
น้องตือจะต่อยเขาไม่ได้นะคะ
น้องไม่เอาแล้วครับห้ามต่อยนะครับไม่ใช้กำลังนะครับ
สิริพรอำไพพงศ์กับตั๊กสิริพรใช่ไหมกรรมการ
yes
ถูกต้องได้คะแนนไปแล้ว ตอนนี้คะแนนนะครับลีน่านำอยู่4-2 เท่านั้นเองช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมานะครับพวกเขาต้องปิดตาและดูซิว่าเขาสื่อสารกันรู้เรื่องหรือไม่กับคำนี้4อักษรสักครู่เดียว
ค่ะเกมแรกเลยนะคะซุปตาหน้าสลับเจองานหินเลยมีออกไปตอบครั้งหนึ่งแต่ตอบถูกก็ดีใจนะคะที่ไม่ได้ทำให้ทีมเสียคะแนนตั้งแต่เกมแรกทุกคนเก่งมากเลยแบบมองแวบเดียวบางทีรู้เลยเกมนี้ฝั่งเราก็ชนะไปนะคะ